สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube Vbaseone นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวที่ปั่น และก็ไม้ถูบ้านที่มีชื่อว่า i-san นะครับผม ซึ่งอันนี้เป็นรุ่นสมจริงหน่อยครับ อันนี้เป็นที่ปั่นไม้ถูนะครับผมนี่เห็นไหมก็อันนี้เขาเป็นรุ่นสมจริงด้วยนะ และอันนี้วิธีจับนะครับก็กดปุ่มตรงนี้ครับ ผ้าแห้งครับนี่แค่ก็ลองใช้ครับไว้ถูนะฮะนี่เห็นไหมถ้าใส่น้ำมันก็จะปั่นแห้งใช่ไหมนี่อันนี้เป็นแค่การหมุนเท่านั้นนะครับผม นี่ ไม้ถูบ้านอเนกประสงค์นะครับ เหมาะกับการถูบ้านนะครับผม รุ่นสมจริงต้องมาก่อนได้นะครับผม ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe ให้กำลังใจช่องผมในช่อง Vbaseone ด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ